ครับ สวัสดีครับ Daimalaopai ในวันนี้นะครับ จะพามาดูงานสะสมนะครับของขบวนการ ห้า สีนะครับ ขบวนการ ห้า สีนี่แรกๆนี่มาช่วงปีประมาณ สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับนะเกิดจะครบรอบประมาณ ห้าสิบ ปีแล้วครับ แต่อย่างผมเนี่ยจะทันช่วงปี แปดสิบ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง แปดสิบสาม แปดสิบสี่ ตัวที่ทันแล้วก็รู้สึกคุ้นเคยมากๆเลยคือนะครับ bio man bio man ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นะครับ bio man เนี่ยเขาจะมีแดงหนึ่งเขียวสองน้ำเงินสามเหลืองสี่ชมพูห้า
อันนี้ด้วยไหมครับ
อันนั้นไม่ใช่ครับตัวนี้ไปนะไอ้ไอ้ไอ้นี่จะก่อน
อ๋อ
bio man
อ๋อหมายถึงตัวที่ที่เป็นขบวนการใช่ไหมครับ
ขบวนการ
อ๋อ
แต่ว่า bio man นี่จะคุ้นเคยที่สุดเพราะว่าเป็นเด็กนี่ทันดูแล้ว bio man เนี่ยคือเขาจะมีเนี่ยนักรบเขาจะมีมีดมีดอยู่ตัวนี้
อ๋อ
เขาจะมีหุ่นยนต์นะอ่ามันจะมีสองส่วนแต่ว่าอันนี้ได้มาส่วนเดียว
อ๋อครับ
แล้วก็ไปได้กล่องมาตัวหนึ่งอันนี้ได้มาจากทางอิตาลีอันนี้คากล่องเลยนะอิตาลีแล้วก็
โอ้ยังไม่ได้แกะเลย
ยังไม่แกะตัวนี้ได้มาจากทางสิงคโปร์เป็นงานใหม่แต่งานใหม่ตัวหนึ่งก็เกือบหมื่นเลยนะในกล่องเนี้ย
ครับ
แต่ตัวที่อ่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าของ bio man นะถ้าทันยุคเขานะเคยเห็นนะตัวละสามสี่แสนเลย
สามสี่แสนบาท
บาทใช่
โอ้
ก็คือไม่มีกำลังซื้อขนาดนั้นนะครับแต่ว่าถามว่าตัวไหนที่ชอบที่สุดก็เป็นตัวนี้เลยเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นงานที่ไทยทำทำก๊อปปี้ขึ้นมาตอนเป็นเด็กเนี่ยคือไปตลาดบรรพตเนี่ยมันจะอยู่หน้าโรงหนังราคายี่สิบห้าบาทหุ่นรุ่นเนี้ยก็คือตัวมือนะจะใส่สปริงกดตรงเนี้ยมือเขาก็จะเป็นสปริงแล้วก็กระเด้งออกนะฮะ
อืม อ๋อมันยิง
ยิงออกอันนี้เป็นของไทยเลยตัวเนี้ย
ยิงมือได้อืม
ตัวนี้จะเป็นตัวที่รักที่สุดเพราะว่าตอนที่เป็นเด็กอะอยากจะได้มากประมาณยี่สิบห้าบาทหรือสามสิบบาท
โอ้ยี่ห้าบาทสมัยก่อนแพงนะพี่
แพงใช่แพงแพงแล้วก็สั่งอย่างของไอ้อ่า bio man เนี่ยมันจะมีตัวนี้ด้วยอ่าตัวคุมยานอันนี้ก็ใช้ได้อ้ยู่อันนี้ได้มาจากทางญี่ปุ่นฮะจะได้มากล่องแบบเนี้ยเนี่ย
โอ ค่ากล่องเหมือนกัน
ขากล่องเหมือนกัน
โอ้โห
ก็คือไอ้พวกนี้มันจะมีประมาณเกือบห้าสิบขบวนการเลยนะแต่ว่าจะทันในยุคที่เราจะรู้จักตัวนี้และช่วงปีหนึ่งเก้าเก้าสองเนี่ยคืองานพวกนี้เริ่มเข้าอเมริกาพอเข้าอเมริกานี่บ้าเลย
บูมเลย
บูมเลยก็เป็นพวกไอ้ Power Ranger และเด็กในอเมริกาเนี่ยเขาจะซื้อของเล่นพวกเนี้ยซื้อของเล่นพวกนี้ซื้อกันเยอะมากทำให้ของพวกนี้ราคาแพงเนี่ยดูอย่างตัวนี้นะเป็นเหล็กทั้งตัวเลยนะอันนี้ประมาณหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปดก็กี่ปีแล้วโอ้
หนักนะพี่ พี่ลองจับอยู่หนักเลย
หนักเป็นเหล็กใช่ตัวนี้หนักอันนี้ได้มาแบบฟุกๆหลุดๆเลย เนี่ย
ได้มาจากที่ไหนพี่
น่าจากทางอเมริกาแต่ถ้าเป็นงานบันไดของทางญี่ปุ่นผมจะลงปีไว้
โอ้ อ๋อเขาจะลงไว้เลย
หนึ่งเก้าเจ็ดแปด กี่ปีแล้ววะ สี่สิบสี่สิบกว่าปีอะ
สี่สิบกว่าปีแล้ว
สี่สิบกว่าปีแล้วก็งานพวกนี้ก็ได้มาจากไทยเหมือนกัน นะตัวหนึ่งดูตัวนี้ห้าพันสองถือว่าราคาค่อนข้างแรง
แรงครับแรงมาก
แรงแต่ถ้าตัวแบบครบๆนะตัวแบบไม่ยึกยือนะตัวหนึ่งเป็นหมื่นอัพ
อืม
แล้วก็ตัวนี้ก็ยังเห็นไหม
กระบวนการ
มวลการ เสียงยังแบบคลาสสิกเลย
ครับ
และตัวนี้ก็เป็นไอ้เหล็กเหมือนกันแล้วข้างล่างจะเป็นรถ
อ๋อเป็นขาเป็นรถ
เป็นขาเป็นรถใช่อันนี้ปีอะไรเนี่ยลงไว้เนี่ย
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าแปดสี่
อืม
แปดสี่ก็
ปีเดียวกับตัวนั้นเลย
โอ้ก็จะสี่สิบปีแล้วครับ แล้วก็อย่างไอ้ก่อนหน้านี้เขาจะมีอ่าตำรวจสายฟ้าเจียบันชาลีบัน นะนะ
อ๋อพวกนี้ผมทันอยู่
นะฮะ
อืม
จริงแล้วพวกนี้จะไอ้เอาถ่านออกแต่มันมีบางตัวที่ใส่ถ่านไว้
อ๋อ
ตัวนี้ก็ได้มาจากอเมริกาเหมือนกันตัวหนึ่งก็ค่อนข้างแพงตัวนี้ได้ประมาณรู้สึกว่าเจ็ดหรือแปดพันนะ
เจ็ดแปดพันบาทนี่นะ
ใช่ตัวละไอ้ตัวนี้เกือบหมื่นเลยครับ
โอ้โห โคตรแพงเลยพี่
เนี่ยแล้วก็ไอ้พวกเนี้ยพอ Power Ranger เข้าอเมริกาใช่ไหมครับเนี่ยเด็กก็จะมีของเล่นตัวนี้นะ
โอ้ยตัวใส่ข้อมือ
ใส่ข้อมือแล้วแปลงร่างเนี้ย
โอ้ยังมีเสียงอยู่เลย
ใช่ คืองานพวกนี้ผมเอามาจากที่ไทยประมาณ ครึ่งหนึ่งอยู่ที่ไทยประมาณครึ่งหนึ่งไอ้นี่ก็จะได้แถวไว้พวกตาม ตลาดนัดฮะ
อืมอืมเป็นหน้ากากแปลงร่าง
มันจะเป็นเหมือนหน้ากากอันนี้มันของกิ๊กก๊อกครับแล้วก็ไม่เท่าไหร่อันนี้ก็จะเป็นเหมือนส่วนร่างกายของทางหุ่นยนต์นะครับที่ประกอบได้มาไม่ครบ
อ๋อ
อันนี้จะได้แค่แขนอันนี้จะได้แค่หัว จะมีนะดูตัวนี้ครับเขาจะเป็นเหมือนวงล้อแต่ถ้ามันอยู่กับพื้นนะมันเด้ง มันจะมีอ่าถ้ามัน ถ้าสปริงมันดีมันจะเด้งออกมาแล้วก็
อ๋อ มันจะเด้งออกมาเป็นหุ่น
มันจะเด้งออกมาเป็นตัวนี้
ตัวนี้
เอออันนี้เราสปริงน่าจะคลายแล้วครับ
ครับ
ไม่เด้งแล้วก็เนี่ยดูดูครับงานของญี่ปุ่นบันไดนะ รถของขบวนการเขานะฮะมันจะมีเนี่ยครับ
ของงานละเอียดมาก
รายละเอียดมากนะฮะจะมีตัวนี้เขาจะมีปืนยิงออกมาจากตรงนี้
อืม
อันนี้ได้มาชิ้นเดียวมันจริงๆมันต้องมีอ่า part one ด้วย
อันนี้มันเหมือนเป็นส่วนล่าง
ส่วนล่างอันนี้ได้มาทางทางยุโรป เนี่ยดูดูงานของทางเขาครับ เขาจะละเอียดดีด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
ของบันไดตัวญี่ปุ่นครับเนี่ย นะฮะว่าจัดไม้ตรงนี้ไฟตรงนี้ขึ้นเลยครับ
งานงานละเอียด ใช่
ขึ้นแล้วก็เหมือนมันเหมือนเป็นปืนนะฮะยิงเป็นปืนเนี่ย ปืนจะอยู่ในนี้
อืม
แล้วก็ดูอย่างงานตัวนี้ครับ ก็จะเป็นหัวเหล็กส่วนส่วนด้านบน นะกดลงไปก็จะเป็นตัวรถ
อืม
ตัวนี้นะครับหกร้อยหกร้อยแต่ถ้าตัวครบๆนะครับสามสี่หมื่นนะ
สามสี่หมื่นบาท
ถ้าเอาแบบตัวครบๆเลยนะ
อันนี้แค่ส่วนเดียว
แค่ส่วนเดียว เหมือนอย่างเงี้ยเนี่ย เพราะถ้าเด็กเขาเล่นมันก็จะหลุดถ้าหายเป็นส่วนเดียวเนี้ยอันนี้ก็กลายเป็นรถเหมือนกันก็บิด
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ก็จะพังหมด
พังหมดเนี่ยเป็นหัวส้นเนี่ยครับ เนี่ย
ครับ
พลิกออกมา ตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้จะไอ้ขบวนการอะไรนะ อ่าโกโก้ไฟ ที่ว่าจะเป็นรถเหมือนอ่ารถไฟอะครับมาประกอบกัน
อ๋อ
ห้าส่วนนะฮะ เนี่ยตัวนี้ก็ได้มาที่ไอ้จากที่คลองถมเหมือนกัน
ที่ว่าเด้งออกมาอืม
ครับตัวนี้สปริงเขาจะดีกว่าหน่อย ตัวเนี้ยทำไมทำไมตัวนั้นไม่เด้งรู้แล้วเพราะว่าตัวนั้นเป็นงานไทยครับอันนี้เป็นงานญี่ปุ่น
อ๋อ
อันนี้ของงานญี่ปุ่นเขา วางพื้นจะเด้งประมาณนี้ครับ แล้วก็ไอ้พวกนี้จะเป็นเหล่า
สัตว์ประหลาด
เหล่าสัตว์ประหลาด เหล่าประสาทไอ้สัตว์ประหลาดยังหาได้ง่ายอยู่ครับเลยเก็บมาน้อย
อ๋อครับ
มันจะ
แต่เหมือนเป็น ของพวกอุลตร้าแมนนะ
ใช่ใช่ใช่
อุลตร้าแมนผมจำได้ตัวนี้
มันจะมันมันรู้สึกว่าไอ้ขบวนการพวกนี้นะมันจะเป็นช่วงปีที่สามของช่วงอ่าปีพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้าที่ว่า มันจะมีคนห้าคนเนี่ยรวมกันเป็นหุ่นครั้งแรก นะ
เอาละครับ
อ่ามันแล้วมันจะมีขบวนการแจ็คเกอร์ด้วยแจ็คเกอร์ที่เป็นเหมือนตัวไพ่อะไอตัวเนี้ยเขาแบนแบนไม่ให้ฉายในประเทศไทย
อืม
เพราะมันไอตรงหัวมันจะเป็นตัวไพ่เขาจะว่าเหมือนแบบว่ามันไม่มันไม่ดีกับเด็ก
อ๋อ
เขาแบนตัวนั้นไป แล้วก็เมื่อสมัยตอนเป็นเด็กก็คือต้องอย่างนี้เลยครับ สมุดพวกนี้ครับแล้วก็ไปซื้อขนมมาแล้วก็มาหาสติกเกอร์แปะให้เต็ม
เฮ้ยนี่เหมือนโดเรมอนเลยสมัยก่อน
อ่าเนี่ยเนี่ยเห็นไหมอันนี้เป็นของ bio man ตัวนี้ครับ
ครับ
bio man แล้วก็ไอตัวนี้ก็คือตัวนี้
อืม
นะครับ ตัวนี้ก็คือตัวนี้ อันนี้ก่อน bio man นะ ดิจิแมน
อืม
อันนี้ดิจิแมนครับ bio man ก็ไล่ปีไปครับเมื่อก่อนถ้าแปะครบแล้วเนี่ยก็จะเอาไปแลกนะฮะ สะสมนะครับได้เป็นกงเป็นเกมประมาณนี้อันดูอีกตรงนี้เล่มหนึ่ง นี่ครับ
เมทัลฮีโร่
เมทัลฮีโร่น่าจะเป็นของทางเจียบัน นะครับ เนี่ยสติ๊กเกอร์เข้ามาครบเนี่ยตัวแดงตัวนี้ครับ มันจะมีตัวโฟมแล้วก็ตัวนี้ด้วย
อ๋อ ใช่ใช่
อ่า มันจะมีหลังจากไอเจียบันมันจบไปสามตัวเนี่ยมันจะเป็นขบวนการที่อะไรนะมันจะเป็นอีกอันหนึ่งที่มาต่อจากไอ้นั่นมันจะมีมาสามปีหลังจากนั้นก็ไปอีกสามปี แล้วก็ตัวนี้ครับไม่ค่อยได้เจอได้มาจากที่ฝรั่งเศส มันเป็นเพลงของ bio man ครับ
อ๋อเป็นแผ่นเสียงเหรอพี่
เป็นแผ่นเสียงเป็นเพลงของ bio man
อ๋อ
ถ้าผมเจออะไรที่เป็น bio man เก็บหมดเลย
อ๋อ
เพราะชอบ bio man มันมีมันมีความทรงจำกับตอนที่สมัยเด็กเล่นอยู่กับเพื่อนแปลงร่างกันวันเสาร์อาทิตย์นะ
ครับ
ก็เล่นแค่นั้นเนี่ยปืนตัวนี้ก็ได้มา มันเป็นมีดด้วยครับ
ก็เหมือนกับว่าได้มา
มันเป็นปืนแล้วก็
ย้อนวัย
ย้อนวัย
อืม
เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวถ้าไอ้มีโอกาสครั้งหน้าเดี๋ยวจะไอ้ขนของที่ไทยมาแล้วอยากจะเก็บไว้ที่นี่เพราะว่ารู้สึกว่าเก็บไว้ที่นี่แล้วมัน งานมันไม่ค่อยกรอบมันไม่พัง
อืม
เนี่ยครับตัวโปรด
อากาศอากาศบ้านเราร้อน
นะฮะเนี่ยทั้งหมดเนี่ยหมดไปก็เอาจริงนะหกหลักจริงๆแต่ว่าตัวที่รักที่สุดก็คือตัวนี้
ครับ
ชอบที่สุดรักที่สุดเพราะว่ามันเป็นความทรงจำของผมเองที่ว่าอยากได้มากงานของไทยครับ
ไบโอแมน ครับ
เนี่ยผมลงไปเลยครับว่า ตัวนี้นะครับผมซื้อมาสามร้อยห้าสิบบาทคลองถม วันที่แปดเดือนหกนะปีสองสี่กับโอมหมายความว่าไปกับหลานครับไปซื้อกับหลาน
ครับ ครับ
รักมากก็ต้องแบบว่าให้รายละเอียดเขาครับ
ครับ
ตัวนี้ถ้า เดี๋ยวเอาไปด้วยครับถ้าหากว่าสิ้นชีวิต <laughs> รักมากตัวนี้เนี่ยครับก็ประมาณนี้ครับ Daimalaopai ก็จะเป็น part นี้เป็นของขบวนการห้าสีครับความทรงจำในวัยเด็กเป็นสิ่งที่ชอบมากๆแต่ถ้าให้เก็บทุกห้าทุกขบวนเนี่ยประมาณห้าสิบขบวนการไม่ไหวครับเอาเท่าที่เราจำได้และเท่าที่รู้
ก็สำหรับคนที่เกิดยุค แปดศูนย์เก้าศูนย์ นะพี่นะ
แปดศูนย์เก้าศูนย์ถ้าเขา
จะจะทันพวกนี้แน่นอน
ทันพวกนี้แน่นอนเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยตัวละเนี่ยถ้าที่ไทยนะซื้อที่ไทยมาครับตัวเนี้ยเป็นเหล็กส่วนหนึ่งครับห้าพันก็ถือว่าครับ
ครับ แต่ตัวนี้เท่มากนะ
เท่เท่ห้าพันถือว่าราคาแรง แรงแต่ก็คุ้มที่ได้มาครับ
ครับ
อย่างตัวนี้ก็เหมือนกันเนี่ย ตรงนี้จะเห็นไหมครับตรงมือเขาเนี่ยเขาจะเป็นสปริงตรงเขาเนี่ย
อ๋อ ยิงได้เหมือนกัน
ยิงได้เหมือนกันถ้ากดตรงมือจะเด้งออกไปเนี่ย
ปึ้ง อ๋อ
มันหลุดไป
จะต่อยได้ ต่อยได้เหมือนกัน
ต่อยได้เหมือนกัน ครับก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวยังไงติดตามกันนะครับ เดี๋ยวจะมีเรื่องราวเอามาเล่าเรื่อยๆครับเพราะว่าของของเรามีหลาย part นะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวติดตามกันครับ วันนี้เราจะมีงานประมูลนะครับ เริ่มตอนหกโมงเย็นครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันครับ ขอบคุณครับ